ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้ นายพงศักดิ์อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล เข้าร่วมสัมมนาทางวิชาการ เนื่องในวันผังเมืองโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด World Town Planning Day เรื่อง Urban Solution for Climate Crisis เมืองเพื่อการรองรับวิกฤตภูมิอากาศผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนางสาวซาบิดาชัยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกา นางวิลาวรรณ์แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับนายวีรพงษ์ สว่างสิริทิพย์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัด ร่วมการประชุมหารือ จัดตั้งคณะทำงาน เพื่อวิเคราะห์และจัดทำสารสนเทศที่ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศและกลุ่มจังหวัด โครงการส่งเสริมการใช้ระบบ Government Data Catalog ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนางกาญจนา ภู่มาลี ผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศยุทธศาสตร์ภาครัฐ ศูนย์สารสนเทศยุทธศาสตร์ภาครัฐ สำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการประชุม